ผมก็เลยขับรถผ่านตลอดวันนั้นก็เลยขับรถไปแวะหาไปถามว่าเนี่ยเขาก็สนใจแล้วนี่บอกเราไป
ตอนนี้เรามีอะไรใหม่ๆไหม ใหม่ๆตัวนี้ใช่ไหมตัวเขียวไหม ฟาร์ม นี่ดีนะผักพวกนี้ราคา
เราสกัดยังไง
รักษา
มันเหมือนทำงานคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ได้คุยกันนั่นเอง
เรียนเชิญโรงพักเก้าเชียงเลยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับผม
เรียบร้อย ผมเพิ่งมาเห็น MOU ว่ามี จอนะครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนและผู้ร่วม ประชุมครับ ต้องขออภัยนะครับเนื่องจาก พอดีไปคุย
ค้าส่งไปให้อย่างเงี้ยฮะเพราะว่าเราที่แรกเรามองว่าจะให้เขาเอาไปเลยเนี่ยไม่ได้เพราะว่า
นะตอบคืนเขาบ้างอะไรแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ แนวโน้มในอนาคตเนี่ย
ครับเพราะว่าผู้ค้าสลากส่วนมากก็จะคุ้นเคยกับ ชาวบ้านในพื้นที่นั้นเพราะว่า
ช่วยประชาสัมพันธ์แต่ว่าเราจะมีอะไรตอบแทนเขาด้วยไหม อันนี้ต้องทุกคนไปช่วยคิด
อาจจะใส่ตัวห้อง ดีใจอย่างมากที่การจัดครั้งที่2ของเรานะครับ มีการพัฒนานะครับที่มีผู้ประกอบการ
ก็วันนี้อยากมา ทำการติดต่อค้าขายโดยตรงกับทางผู้ประกอบการทางเกษตรกร
นะคะแล้วก็ มองว่าในการ
แล้วก็บริษัทไทย20ครับ
ที่ปรึกษาสมาพันธ์ SME จังหวัด
PPF ของตำบลโคกขมิ้นครับผม
สวัสดีค่ะผู้ช่วย
สวัสดีค่ะ ชื่อปริชาติ ภูลจันทุนะคะ
ค่ะดูแลในส่วนของสินค้าในผู้
พุทธเนอรี่ค่ะ
ค่ะ เป็นเจ้าของไร่งามพูนทองค่ะ ทำสวนผลไม้สวนผักหวานป่าค่ะ
เป็นตัวแทนของวิสาหกิจชุมชนไทยเลยเพื่อการพัฒนาครับวันนี้ก็นำ ผัก
ศูนย์ให้บริการ SME ครบวงจรจังหวัดเลยค่ะ หรือว่าสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมค่ะ ขอบคุณค่ะ